สบายดี เพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็มีโอกาสมาแวะเวียน มาแวะเวียนวัดใจดี ใจดีตำบลใจดีอำเภอคูขันเฮานี่ละ นี่ มาแวะเวียนเบิ่งเพิ่น นี่งานก่อสร้างเพิ่นเฮ็ดเมรุ เบิ่งกันเลยเพิ่นเฮ็ดเมรุกันโอ้ใหญ่อลังการครับ ใหญ่อลังการเลยเมรุเพิ่น กำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้างกันอยู่ มาแวะเวียนเบิ่งชมเบิ่ง งานก่อสร้างเพิ่น ของวัดใจดี <coughs> แม่นศิศลา สังเวชเพิ่นศาลาสังเวช ศาลาพักศพเพิ่น ตัวนี้ ใหญ่อลังการเลย สวยงามสวยงามอลังการมาก พาเที่ยวชมมาทางนี้ เที่ยวชมทิวทัศน์ ป่าไม้เพิ่นร่มเย็นดี ป่าไม้เพิ่นร่มเย็นร่มเย็น ปลูกต้นไม้ไว้ เป็นห่มเป็นเงา ได้พักอาศัยญาติโยมได้พักอาศัย พระเณรได้พักอาศัยห่มแดด ห่ม เวลาแดด ทางผีก็แม่น กุฏิ เพิ่นทางผีกุฏิพระเณรเพิ่น กุฏิพระเณรเพิ่นทางผี กุฏิพระเณรเพิ่น กุฏิพระเณร ทางผี นี่คือสิแม่นเมนเก่าเพิ่นเมนใหม่เมนเก่า ตัวเก่าเพิ่นถมดินเลยมัน นี่แล้วเพิ่นไปสร้างใหม่ เพิ่นไปสร้างใหม่ทางเพิ่นตัวนี้มันเก่าหรือถมดินไปมันก็ นี่ นี่ก็แม่นหอระฆังเพิ่น หอระฆัง นี่ก็มันศาลา ศาลาเพิ่น นี่ก็แม่นกุฏิเจ้าอาวาสเพิ่นกุฏิเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส ซุ้มประตูศาลา แค่นี้ก่อนเนอกเพื่อนๆเนอกแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนสบายดีก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีเพื่อนๆทุกคนเด้อ